ภากินเป็นพนักงานกะดึกของคอนโดเก่าแถวชานเมืองหน้าที่ของเขามีแค่อย่างเดียวคือเฝ้าหน้าจอวงจรปิด ตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าคอนโดนี้ มีทั้งหมด 12 ชั้นภากินรู้ผังอาคารขึ้นใจเขารู้ว่ากล้องตัวไหนเสียรู้ว่าลิฟต์ตัวไหนจะค้าง และรู้ว่าชั้นไหนไม่ควรเดินไปคนเดียวตอนดึกคืนหนึ่ง เวลา 02:17 น.จอมอนิเตอร์ที่ 7 กระพริบวูบหนึ่งครั้งก่อนจะขึ้นภาพทางเดินชั้น 9 ภากินขมวดคิ้วเพราะทางเดินนั้น ควรมืดสนิทชั้น 9 เป็นชั้นร้างไม่มีใครพักอาศัยตั้งแต่ 10 ปีก่อนไฟถูกตัดกล้องถูกถอดแต่ในจอไฟทางเดินเปิดสว่าง และมีประตูห้องหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนประตูนั้นมีป้ายเลขห้อง 913 ภากินแน่ใจ ในผังคอนโดชั้น 9 ไม่มีห้องเลขนี้เขาคิดว่ากล้องคงรวนแต่ก่อนจะละสายตาประตูห้อง 913 ค่อยๆแง้มออกช้า มากเหมือนคนข้างในไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงจากช่องประตูมีเงาคนยืนอยู่ไม่ขยับไม่ออกมาแค่ยืนมองตรงมาที่กล้องภากินรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอทั้งที่ห้องยาไม่มีแอร์เขากับวิทยุขึ้นเรียกรปภ.อีกคนให้ไปดูแต่สัญญาณเงียบสนิท เหมือนวิทยุถูกปิดทั้งที่ไฟยังติดภาพในจอ เงาคนนั้นยกมือขึ้นแนบฝ่ามือกับผนังด้านข้างประตูแล้วค่อยๆลากมือลงมาบนผนัง ปรากฏรอยสีคล้ำเหมือนคราบเลือดเก่าๆภาคินตัดสินใจขึ้นไปดูเองทั้งที่หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้น 9 ประตูเปิดออกทางเดินมืดสนิทไม่มีไฟไม่มีประตู 913 เหมือนทุกอย่างในจอไม่เคยมีอยู่จริงเขาถอนหายใจโล่งคิดว่าคงเครียดเกินไป แต่ตอนกำลังจะกดลิฟต์กลับเขาเห็นอะไรบางอย่างที่ผนังรอยมือสีคล้ำลากยาวลงมา ตรงตำแหน่งเดียวกับในกล้องภากินกลืนน้ำลายเขาหันกลับไปมองทางเดินแล้วไฟ ก็ติดพรึบสุดทางเดินมีประตูหนึ่งบาน ป้ายเลขห้องเก่าซีด 913 ภากินรู้สึกเหมือนขาไม่ใช่ของตัวเองเขาเดินเข้าไปใกล้ทั้งที่สมองกรีดร้องให้หนีประตูห้องนั้น เปิดแง้มอยู่แล้วข้างในมืดแต่มีเสียงหายใจเบาๆเหมือนคนที่พยายามกลั้นลมหายใจภาคินเรียกเสียงสั่น มีใครอยู่ไหมครับเสียงหายใจหยุดทันทีจากความมืดมีเสียงกระซิบตอบกลับมา กลับมาแล้วเหรอภากินชะงัก เสียงนั้นเหมือนเสียงของเขาเองไฟในห้องติดขึ้นภากินเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนพื้นหันให้ประตูเสื้อยามเหมือนกับเขาแม้แต่ป้ายชื่อก็เขียนว่าภากิน พื้นห้องเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้ง และบนผนังมีปฏิทินขีดนับวันขีดเต็มผนัง นับย้อนกลับไปหลายปีผู้ชายคนนั้น ค่อยๆหันหน้าดวงตาโหลลึกรอยยิ้มบิดเบี้ยว คราวนี้นายจะอยู่เฝ้าห้องแทนฉันนะ ประตูห้อง 913 ปิดดังปังไฟดับเช้าวันรุ่งขึ้นพนักงานกะเช้ามาถึงพบห้องยามว่างเปล่าบนจอมอนิเตอร์ที่ 7 ปรากฏภาพทางเดินชั้น 9 หน้าประตูห้อง 913 มีรปภ.คนหนึ่งยืนแนบฝ่ามือกับผนัง และป้ายชื่อบนอกเขียนว่าพากิน